ดำดำฝรั่งชอบมาแล้วนะสีดำล้อดำยางดำภายในดำหูดำมือดำประตูดำ <laughs> ยางก็โคตรดำโอ้ยดำดำฝรั่งชอบนะคนขายนั้นก็ดำ นะดำทุกอย่างยกเว้น
ยกเว้นอะไรพี่
อยากรู้ไหม
อะไร
นะ ใจคนขายนั้นไม่ดำ เป็นคนจิตใจขาวสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่องดีงามและที่สำคัญใจดีด้วย
อืม อืม
<laughs> เอาไปฟรีดาว ผ่อน 7,500 บาทโอ้ยย่องเดียวของเรา
ขยันย่องเจ้าของครับ
<laughs> เอาเบ้าอย่างมาได้เตะของกูของเพื่อนไปชมนี่คือ 1.9 Z ตัวท็อปปี 2021 ฟรีดาวครับกับค่างวด 7,500 บาทล้อแม็กเวลโอ้โหมาดูภายใน 30,000 กิโลเมตรนะภายในเบาะหนังโอ้โห ดำเบิดครับพี่น้องดำรอบคันเลยนะ ฟังเสียงท่อสักหน่อยนึง โอ้ยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบมาดูไรเนอร์ มาดูไรเนอร์ไม่มีรูเจาะเลยนะยางก็ยางใหม่ไฟท้าย LED โอ้โหมาเดี๋ยวมาดูห้องเครื่อง รถสวยเลย นี่แหละเขาเรียกว่าอย่ามองคนแค่ภายนอกนะถึงจะสีดำแต่รถนั้นสวยบริสุทธิ์ผุดผ่องนะจ๊ะ
อืม
เอา เครื่องเดิมร่องแก้มเดิมร่องแก้มเดิมฝากระโปรงน็อตไม่ขยับนะครับผม เครื่องสวยๆนะสติ๊กเกอร์มกอยู่ครบ ออกรถ0 บาทบัตรประชาชนใบเดียวฟรีดาวฟรีกองฟรีจัดฟรีโอนนะเริ่มผ่อนเดือนแรกมีนาปี67 6 เดือนแรกผ่อนเพียงแค่ 7,000 หลังจากนั้นจะผ่อนราคาเต็มที่ 10,000 พิมพ์คำว่าสุดสุดสุดกับไอเสมรถซิ่งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวัยรุ่นจ๋า